วันนี้เจ้าซานี่ SY 35U ครับมารับงานจ็อบครับหลังปีใหม่ครับงานแรก มาขุดตอต้นมะขามครับโอ้งานหินเหมือนกันครับที่แรกนึกว่างาน เล็กๆครับ มาถึงก็ ขุด น้องๆบ่อปลาเล็กๆครับนี่ก็คืออีกหน้างานหนึ่งของรถขุดเล็กซานี่ SY 35U เสร็จแล้วก็จะฝังกบนะครับ เดี๋ยวจะต่อขึ้นให้นะครับแล้วก็ฝังกบ ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้างานครับ พี่น้องขอร้องมาช่วยก็เลยมานะครับ นี่ก็คือซานี SY 35U ครับ นี่คืออีกหนึ่งผลงานครับ ต่อมะขามยักษ์เลยนะครับ ก็ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนครับลากเยอะมากครับซานี SY 35U เสร็จแล้วก็จะฝังกบครับ โอ้ขุดลึกมาก ครับ หน้างาน ดูเหมือนจะแป๊บเดียวครับ ขุดนานเหมือนกันครับ นี่ก็คือเจ้าของบ้านจะสร้างบ้านนะครับ